สวัสดีครับช่องบ่าวด่อนคนโก้ไปแล้วครับนี่ครับ พี่น้องลุยหน้าปังเป็นอาทิตย์แล้วครับหังสิแล้วหังก็สิแล้วมื้อนี้ครับพี่น้อง โอ้มีแต่ขี้ตมครับมื้อนี้ครับ นี่ก็ เขียวแล้วก็มีครับพี่น้องสูบน้ำออกครับหน้าบ่าวด่อนครับ สูบน้ำออก ได้2 มือแล้วครับ นี่ครับพี่น้องต้นกล้ากำลังเขียวครับ นี่ได้อาทิตย์หนึงแล้วครับนี่ครับ ทางนั้นทางกวานว่านนี่ครับทางนั้นครับ ครับหน้าบ่าวด่อนครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้หาปลาพี่น้อง ข้าลุยแต่หน้าอยู่ นี่ครับ เขาก็ถือปุ๋ยกับแพงพี่น้องโอ้ยจะเฮ็ดได้ครับปีนี้ครับ ค่ารถกับแพงครับค่ารถไถครับน้ำมันก็ขึ้นเพิ่นว่า ไร่ละ700-800ครับ ปุ๋ยกระสอบละพันกว่าครับปุ๋ยครับ นี่ครับ ทางนี้แล้วบ่ว่านนี่ครับนี่ครับ แต่ว่าผือหลายคือเก่าพี่น้องโอ้ยอมเรายอมครับผือนี่ครับ ผือหลายอีหลี ขาบ่ตายครับพี่น้องเนี่ย ขาไป2 รอบแล้วครับ เกิดมาใหม่คือเก่า นั่นบ่าวด่อนก็สูบน้ำออกครับทั้งนั้นครับ พี่น้องเขากำลังตั้งนอครับวานเมื่อวานนี้ครับ นี่ครับ วัน เขาปลูกครับวานมือครับบ่ได้ใส่เครื่องครับนี่ครับ กำลังตั้งนอครับ บ่าวด่อนบ่ได้เฮ็ดหลายครับเฮ็ด15 ไร่ครับปีนี้ครับ เขาก็ถือลงทุนหลายครับบ่อยากเฮ็ดหลายครับปีนี้ครับ เอาพอได้กินก็พอแล้วครับ อันนี้ขายากเด้อพี่น้องนี่เด้อ ไม่ยาลาบครับนี่ครับ เขาดังไฟสุม กองมันกองขี้เหงื่อมันครับกองตัดต้นมันครับ ยังเกิดดีครับ ต้นนี้ครับนี่ ขาบ่ตายครับ นี่เขาก็ใส่เขา CP88 ครับ เพิ่นว่ามันได้หลายครับเขาเป็นเขาขาวครับ เขา เนี่ยเขาอีเตี้ยเขาเดียวครับ ใช้เวลา3 เดือนนะครับ นี่ครับ บ่าวด่อนสูบน้ำมันก็แล้วครับ เก็บของเมื่อบานแล้วครับสวัสดีครับ เดี๋ยวก็ได้ลงไปหาปลาครับแล้วหน้าแล้วครับ ทางนั้นเพิ่นกำลังวานครับทางนั้นก็ได้ครับ นะครับเป็นหน้าปังเบิดครับแถวนี้ครับ ทางนี้ก็ได้อาทิตย์หนึงแล้วพี่น้องนี่ครับ เริ่มเขียวแล้วครับ ทางนี้เฮ็ดที่หลังครับนี่ครับ ข้าวกิโลละ5 บาทพี่น้อง ปุ๋ยก็สอบละพันกว่าครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปลุยป่าน้ำโขงนำกันครับ หลังเฮ็ดนาแล้วเลยครับ ช่วงนี้ก็เพิ่นว่าเริ่มมีเทาน้ำกับโขงก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ มีเทามีหยังแล้วครับ จักหน่อยก็หาปลายากแล้วครับนี่ครับ ไหลบ่ได้ครับ มันหนักครับ มีแต่เทาครับ เทากินได้แค่นี้ครับ เทากินบ่ได้ติ แต่มันเทากินได้ไปขายครับพวกนี้ครับ แต่ว่ามันเป็นเทาแบบคนละอย่างกับที่กินได้ครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามช่องบ่าว ด่อนคนโก้นำแหน่ เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ